สวัสดีครับ ผมป๊อปปกรณ์ BMW Genius Europa Motor ครับ ช่วงนี้เข้าใกล้หน้าฝนแล้วนะครับ ผู้ขับขี่หลายท่านอาจจะเจอภาวะการขับขี่ไปแล้วเจอน้ำท่วมที่ถนนทำให้เราไม่สามารถที่จะขับรถต่อไปได้ วันนี้ป๊อปมีทริคมานำเสนอว่าเราจะปฏิบัติอย่างไรเมื่อกรณีเจอน้ำท่วมขังที่ถนนครับ เบื้องต้นครับ ถ้าผู้ขับขี่สามารถที่จะหยุดรถได้ ผมแนะนำให้หยุดรถก่อนครับ เพราะเราไม่รู้ว่าพื้นที่ข้างหน้าครับ ในพื้นผิวจราจรนะครับ จะเป็นหลุมเป็นบ่อ น้ำจะท่วมขังลงไปลึกขนาดไหนนะครับ แต่ว่าถ้าเลี่ยงไม่ได้เนี่ย ผมแนะนำอย่างนี้ครับ ให้กะระยะว่าระดับของน้ำท่วมเนี่ยขึ้นมาให้สูงประมาณนี้ไม่เกินนี้นะครับ หรือว่าใต้โลโก้เรา การขับขี่ครับ ให้ใช้คันเร่งให้น้อยที่สุด หรือทำการปล่อยรถไหลครับ เมื่อผ่านจุดที่น้ำท่วมไปแล้วเนี่ยเราสามารถใช้คันเร่งได้ตามปกติครับ อย่างไรก็ตามครับ เมื่อเจอภาวะน้ำท่วมขังหรือฝนตกหนัก ผมยังแนะนำให้หยุดรถก่อนเพื่อความปลอดภัยครับ โดยความห่วงใยจาก BMW Europa Motor ครับ สวัสดีครับ